I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Mobile ทุกคนนะครับ พบกับผม Mister N เช่นเคยนะครับวันนี้อ่าสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปลงดันกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งดันที่ผมจะพาเพื่อนๆไปลงในวันนี้ก็คือดันอ่าดันตัวนี้เลยนะครับ ดันแจแดงนะครับ หรือว่าอ่า Devil Tower นะครับ ก็เป็นดัน หนึ่งร้อยแปดสิบ เนาะดันเลเวลหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ซึ่งดันนี้ผมเคยลงมาหลายรอบเลยเหมือนกัน เพราะว่าเราลงไปเก็บเลเวลนะครับสำหรับดันนี้เป็นดันที่อ่าเก็บเลเวลได้ดีดันหนึ่งเลยนะครับสำหรับดันแจแดงนะ แต่ว่าผมก็เคยลองลงแล้วนะครับ แต่ดันให้มันจบนะครับ มันก็ไม่จบสักทีเนาะและตอนนี้อ่าของผมก็ได้เพิ่มมานิดหน่อยนะครับ หลังจากที่อัปเดตสวมใส่ไปอ่าเมื่อคลิปที่แล้วเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปลองลงดันอ่าแจแดงตัวนี้นะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับ Force Blader นะครับ เลขแดงแค่ หมื่นสี่พัน นะครับ แล้วก็เลขฟ้า สองหมื่นสองพัน นะครับ ว่าจะลงไหวไหมสำหรับดันแจแดงนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวไปดูดันแจแดงกันก่อนนะครับ ว่ามันอ่า drop อะไรบ้างนะครับอ่านิยมลงกันหรือเปล่านะครับสำหรับดันนี้เนาะอ่าดันแจแดงนะครับ ด้านบนสุดเนาะของ drop ก็จะอ่าตามนี้นะครับ จะเป็นของพวก Craftsman นะครับอ่าก็จะมีทั้งอาวุธและก็ชุดนะครับเป็นเป็นพวกของ จี เก้า ก็มีเนาะแล้วก็จะเป็นอ่า Craftsman ทั้งอาวุธแล้วก็ชุดที่เป็นของซิกด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญนะครับ Devil Token High นะครับ เหรียญ Devil Token High นะครับ มันก็สามารถมาแลกเป็นของได้นะครับ จาก เอ็น พี ซี ตัวนี้นะอ่าเก็บมาแลกของพวกนี้ได้นะครับ ก็จะแลกอะไรก็รายละเอียดมันก็มีบอกอยู่นะครับ แลกได้ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งเราจะต้องซึ่งเหรียญนั้นจะ drop ตรงบอสสุดท้ายนะครับ เหรียญ Devil Token High จะ drop ตรงบอสสุดท้ายนะ ในการลงรอบนี้ผมก็จะกดอ่ายา จี เอ็ม นะครับ ยา จี เอ็ม level สามเนาะ แล้วก็ยาขวดม่วงนี้นะครับ แล้วก็แล้วก็ขวดฟ้าเนาะ เพื่อเพิ่ม damage ให้เรานะครับ เพิ่มความถึกให้เราด้วยเนาะ ในการลงดันในครั้งนี้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปลงดันนี้กันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ไปดูวิธีการลงดันแจแดงของ Force Blader ด้วยนะครับ แล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กับอ่าได้ทุกๆอาชีพนะครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะ โอเค ไปลุยดันกันเลยดีกว่าครับ
I feel nauseous,
ตุนมากพอยผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคุ้มสุด ถูกสุด เพียงแค่ใช้เลข ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นเกม Cabal อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire และอีกหลายเกมดัง เพียง add ไลน์เติมไวจัด อย่าลืมต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ ตุนมากพอยอย่าลืมไปเติมกันนะครับ ถูกคุ้มชัวร์ อ่าโอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ในดันแล้วนะครับ เราจะเห็นเด็กสองคนตรงนี้นะ ตรงกลางนะครับ คือตรงนี้ถ้าเกิดเราป้องกันอ่าตรงกลางนี้ได้นะครับ ที่มอนลุมเข้ามาเยอะๆเนาะถ้าเกิดเราป้องกันเขาได้นะครับ อ่าตอนเราเจอบอสตัวสุดท้ายของห้องแรกนี้นะครับ ลูกน้องมันจะไม่เกิดมานะครับ โอเค ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ให้เราจัดการมอนพวกนี้ไปให้หมดนะครับ มันจะมีทั้งหมดสองเว็บเนาะที่จะออกมานะครับมอนตรงนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสองเว็บนะครับ เป็นที่เก็บเลเวลดีๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับดันแจแดงเนาะ
Stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
โอเคครับ พอมอนทั้งสองเว็บตายหมดนะครับ ก็ให้มาตีบอสนะครับ มันจะเป็นมินิบอสเนาะ อ่าจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับ ด้านซ้ายตรงกลางแล้วก็ด้านขวานะครับ ให้เราจัดการมันให้หมดนะครับสำหรับตรงนี้
How you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed?
พอจัดการทั้งสามตัวเสร็จแล้วนะครับบอสก็จะเกิดนะครับอ่าบอสก็จะเกิดพอดีมีลูกน้องมันเกิดมาด้วยนะครับ เพราะว่าผมอ่าป้องกันสองคนที่อยู่ตรงกลางนั้นไม่ได้เนาะ อ่าเขาตายนะครับ มันก็เลยกลายเป็นมีบอส เกิดขึ้นมาแล้วก็มีลูกน้องมันด้วยนะครับ เราก็จัดการบอสนะครับ ตีแค่บอสตัวเดียวนะครับสำหรับตรงนี้ อ่าแล้วเราก็มาที่ห้องที่สองนะครับ อันนี้ให้เรามายืนตรงกลางเลยก็ได้นะครับอ่ามอนจะรุมเราเข้ามาเนาะ ให้เราจัดการมอนกลุ่มพวกนี้ให้หมดนะครับ อันนี้ก็เป็นตรงเก็บเวลอีกที่หนึ่งนะครับอ่าเป็นห้องที่สองเนาะ พอจัดการมันเสร็จนะครับบอสจะเกิดมาหนึ่งตัวเนาะ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ตัวบางนะครับ ผมแนะนำให้เก็บบอสที่อยู่ด้านข้างก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะเจ็บนะ ผมก็ยังเจ็บเลยนะครับอ่าเจ็บเลยนะครับ ยืนไม่ไหวจนต้องแปลงแบทหนึ่งนะครับ บอสตัวแรกเกิดนะครับ ก็จะเป็นบอสตัวที่สองนะครับ ผมก็จะใช้ Battle Mode หนึ่งเนาะในการจัดการบอสตัวที่สองในห้องที่สองนะครับ เพราะว่ามันจะได้ค่าป้องกันเยอะนะครับ แบทหนึ่งของ Force Blade ก็ดีตรงนี้เลยนะครับ ยืนชนบอสได้นะครับ ผมก็ใช้แบทหนึ่งเนาะ combo ด้วยท่าเล็กนะครับ เพื่อจัดการบอสตัวที่สองของห้องที่สองนะครับ ตรงนี้ก็จัดการมันตามปกติเลยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่บางนะครับ ก็ ไปเคลียร์ด้านข้างก่อนก็ได้นะครับ สำหรับตรงนี้นะ
It's only worth it if you work for it.
It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
อ่าต่อไปก็จะเป็นห้องที่สามแล้วนะครับ ห้องที่สามตัวนี้จะเป็นบอสตัวแรกของห้องที่สามนะครับ ผมก็จะแปลงแบทสามนะครับ แล้วก็จัดการปันไปนะครับ สำหรับบอสตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา damage ไม่พอนะครับ ตีมันช้า ลูกน้องมันจะเกิดขึ้นมานะครับ แล้วเราก็จะตีมันไม่เข้านะครับ เราต้องจัดการลูกน้องมันก่อนนะ ถึงจะตีมันเข้านะครับ อ่า ลูกน้องมันเกิดมาแล้วนะครับ อ่า ผมตีบอสไม่เข้าแล้วนะครับ ติดมิด ผมต้องเคลียร์ลูกน้องให้หมดก่อนนะครับ แล้วก็จัดการบอสตัวแรกของห้องที่สามได้นะครับ
Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if
โอเคครับ บอสตัวแรกตายแล้วนะครับ ผมก็จะแปลง Battle Mode หนึ่งนะ เพราะว่ามันเป็นมอนเป็นกลุ่มนะครับ เดี๋ยวยืนลำบากนะ อันนี้ผมก็จะ combo ด้วยท่าเล็กนะครับ ของแบทหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่บางก็ลองเคลียร์มอนก่อนก็ได้นะครับ ก่อนจะตีบอสเนาะ ผมก็แปลงแบทหนึ่งนะครับ เลยยืนไหวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอสตัวที่สองของห้องที่สามนะครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to
อ่าแล้วพอบอสตัวที่สองตายนะครับ บอสตัวที่สามก็จะเกิดมานะครับ ตรงนี้ลูกน้องมันเยอะมากเลยนะครับอ่าลูกไฟพวกนี้เยอะมากนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ตัวบางนะครับอ่าเรามียาอะไรพวกยาหลบยาอะไรก็กดช่วยนะครับ กดช่วยได้เนาะ มันค่อนข้างจะแรงนะครับอ่าลูกน้องมันเยอะนะครับ ผมก็แปลงแบทหนึ่งก็เลยยืนไหวนะครับ จังหวะนี้เนาะ ก็จัดการมันไปตามปกติครับสำหรับตรงนี้ อ่าสำหรับเพื่อนคนไหนที่บางนะครับ ก็กดยาช่วยเอาเนาะพวกยาหลบยาอะไรประมาณนี้นะครับ ก็กดยาช่วยได้นะสำหรับตรงนี้นะครับ
Downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
ต่อไปก็จะเป็นห้องสุดท้ายนะครับ เป็นห้องบอสนะครับ ห้องสุดท้ายอันนี้เป็นห้องบอสนะ อ่า ตรงนี้ก็จะมีมอนนะครับ เป็นมอนกลุ่มนะครับ มอนกลุ่มพวกนี้ถ้าเกิดเราจัดการมันหมดทุกตัวนะครับบอสก็จะเกิดเนาะ ตอนนี้ผมก็อ่าขอ combo ก่อนแล้วกันนะครับ กด combo นะครับเพื่อให้ debuff ของผมอ่า cooldown เสร็จนะครับ เพราะว่าตอนนี้สาบแดงรถเบี้ยวกลุ่มพวกนี้มันยังติด cooldown อยู่นะครับ ผมก็จะ combo ให้ อ่า debuff ผมใช้งานได้นะครับ เพื่อเราจะ full buff ใส่บอสนะครับ เพื่อจัดการบอสเนาะเพราะว่าบอสก็ค่อนข้างตีแรงนะครับ ตรงนี้ผมขอ combo ก่อนแล้วกันนะครับ
Willing to go bleed. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these
อ่ะโอเคครับ buff ผมใกล้ cooldown เสร็จหมดแล้วเนาะผมก็แปลงแบทสามเลยนะครับ จัดการมอนให้หมดเนาะบอสจะได้เกิดนะครับ โอเค ผมก็ต่อออร่าเลยนะ แล้วก็ full buff นะครับ full buff ใส่บอสเลยนะครับ แล้วก็จัดการนะครับสำหรับบอสตัวนี้ก็ตีเราแรงนะครับ เรามีอะไรก็ อัดเข้าไปทุกอย่างเลยนะครับ อ่ากด buff แรงนะครับ กด buff ป้องกันนะ แล้วก็ buff มิดนะครับที่ทุกคนมีนะครับ รอจังหวะ อ่าใช้ดีๆนะครับ เพราะว่าบอสตัวนี้ตีเราติด stun ยาวๆแบบ นอนได้เลยนะครับ ผมก็จะเก็บลูกแก้วไว้ใช้ช่วงท้ายๆนะครับ
Nauseous, believe me.
อ่าบอสใกล้จะตายแล้วนะครับ
Shit come easy.
โอเค เรียบร้อยนะครับ
Struggle just to
บอสตายแล้วได้
had to rise up just
เหมือนจะได้โทเค็นมาหนึ่งอันนะครับ
do just to feed me.
ใช้เวลาไป สิบสอง นาทีเนาะ
Towards my
อ่าได้ Devil Token มาหนึ่งอันนะครับ
life that has meaning are the things you gotta
โอเคครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างครับกับการลงดันแจแดงของผมนะครับ กับอาชีพ Force Blader นะ ก็ลงจบแล้วนะครับ รอบนี้ผมลงจบเนาะ กด buff อ่า gem ไปนะครับแล้วก็กดขวดยาไปสองขวดเลขแดงก็ขึ้นมา สองหมื่น เนาะ ก็อาจจบดันได้นะครับ แต่ก็จะลำบากหน่อยนะครับอ่าก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับอาชีพ Force Blader เนาะแต่ก็ยังดีที่มี Battle บนหนึ่งนะครับมอนกลุ่มใหญ่ๆอ่ามันก็เลยสามารถทำให้ผมยืนได้เนาะแต่สำหรับอาชีพอื่นๆก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ แต่อาชีพบางๆก็แนะนำให้เคลียร์มอนให้หมดก่อนเนาะหมดแต่ละจุดก่อนนะครับ อาจจะจบดันได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับว่ามันก็จะมี step เอาตัวรอดของแต่ละอาชีพอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูของที่ผมได้กันนะครับ ว่าผมได้อะไรบ้างเนาะสำหรับการลงดันแจแดงนะครับ อ่า ของที่ผมได้ก็ได้ตามนี้เลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นของสองรูนะครับอ่าเห็นไหมครับ ของสองรูนะ สองรูซะส่วนมากนะครับ ของสองรูแล้วก็จะเป็นนี่นะครับ ได้มาเมื่อกี้หนึ่งอันนะครับ Devil Token นะครับ ได้มาหนึ่งอันนะครับ เมื่อกี้ ส่วนมากจะเป็นของสองรูนะครับ เอาไว้เป็นวัตถุดิบในการ craft นะครับ อ่า ของสองรูซะส่วนใหญ่เนาะ ของ craft แมนไม่มาเลยนะครับ อ่า แล้วก็เหรียญ Devil Token นะครับ ผมลองเอาไปตั้งขายนะครับ ราคามันอยู่ที่ สิบสอง เอ็ม เลยนะครับ ต่อชิ้นนะครับ แล้วสำหรับดันนี้นะครับ บอสตัวสุดท้ายมันมีโอกาส drop สองเหรียญนะครับสำหรับดันนี้ ซึ่งดันนี้ลงได้แค่ สอง ครั้งต่อวันเนาะ แล้วก็เป็นดันที่เก็บเลเวลได้ดีนะครับสำหรับดันนี้เนาะอ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ของแรงนะครับ จบดันนี้เร็วเนาะผมว่าแวะมาเก็บ เหรียญโทเค็นนี้ไปขาย หรือว่าเอาไว้แลกของ อย่างอื่นก็ก็น่าจะดีนะครับเพราะว่า ถ้าเกิด อ่าเพราะว่าถ้าเกิดวันหนึ่งลงได้สองรอบนะครับ drop มาสองเหรียญสามเหรียญหรือว่าสี่เหรียญนี่ครับสี่เหรียญก็ตกไปสี่สิบกว่า M แล้วนะครับเกือบห้าสิบ M เลยนะ แค่ลงสองรอบนะครับ ก็เป็นดันที่ทำเงินได้ดีเหมือนกันนะครับสำหรับดันแจแดงนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางการลงดันของอาชีพ Force Blader นะครับ ก็สำหรับตัวผมนะครับ เลขแดง หมื่นสี่พัน เลขฟ้า สองหมื่นสองพัน ก็ลงไหวนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดมีเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยและก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดมีเพื่อนๆคนไหน อยากให้ผมลองไปลงดันไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ
You gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like.